วัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะนั่งขบวนสองสามสี่ จากสุรินทร์ ไม่ผมจะนั่งขบวนสองสามสี่จากสถานีชุมทางบ้านภาชีไปที่สถานีอยุธยานะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบ้านภาชีรถจอดเทียบชานชาลาที่แปดเป็นขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่สองสองสี่ เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุรินทร์ปลายทางสถานีกรุงเทพ ถึงตัวโดยสารเรียบร้อยและขึ้นบนขบวนรถให้ที่เรียบร้อยครับ
ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่บนขบวนรถธรรมดาที่สองสามสี่สุรินทร์กรุงเทพแล้วนะครับ ผมไปลงที่อยุธยานะครับ ตอนนี้ขบวนสอง ศูนย์สองเอ้ยสองสามสี่ก็จากสถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีแล้วนะครับ สถานีต่อไปสถานีรถไฟพระแก้วนะครับ เออเมื่อสักครู่ขอแพ้ที่บอกว่าสถานีต่อไปคือสถานีพระแก้วนะครับไม่ใช่นะครับ เอาที่ต่อไปคือที่รถบ้านดอนกลางนะครับ แต่ตอนนี้ออกไปแล้วนะครับ สถานีต่อไปคือสถานีไฟอยุธยาเลยนะครับ ตอนนี้นะมาถึงที่สถานีไฟอยุธยาแล้ว เดี๋ยวผมก็ขอตัวลงรถไฟก่อนนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับอยุธยา ครับผมลงมาจาก ขบวนสองสามสี่แล้ว ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อยุธยาแล้วนะครับ เดี๋ยวข้ามไปก่อน ที่น้ำขบวนสองสามสี่ สำหรับสถานีไฟอยุธยานะจะอยู่ระหว่างสถานีไฟบ้านโพกับสถานีไฟบ้านมานะครับ แต่ตอนนี้ขบวนสองสามสี่สุรินทร์กรุงเทพ จะออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับ อ่าออกแล้วครับ สถานีต่อไปสถานีรถไฟ บ้านโพนะครับ ไม่ดิสถานีรถไฟบางปะอินนะครับ โหซ่อมควันขโมงเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ